เอามาแล้วครับวันนี้ มาแล้วครับ ดูลมครับ ฝนกำลังตกนะครับ ลมก็กำลังมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ่ายหน้าบ้านนะครับวันนั้นถ่ายอยู่หลังบ้านนะครับนู่นครับ ดูลมนะครับ ดูต้นมะพร้าวนะครับ นี่ครับดูลมครับดูลมครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับโหขนาดคนนู้นยังปิวเลยครับ คนนู้นยังปิวเลยนะครับ โอ้ คนนู้นยังปิวเลยนะครับน้ำหนักร้อยกว่าโลยังปิวเลยนะครับ <laughs> แม่หงนะครับน้ำหนักร้อยกว่าโลยังปิวเลย <laughs> ดูลมครับ นี่ครับอืม ลมก็แรงครับ เอาอีกแล้ววันนี้เล่นบ้านใครไม่รู้นะครับ นี่ รีบครับนี่รีบ ดูลมครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้เหมือนเชียร์กีฬาเลยนะครับ ดูลมเนี่ย นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับดูลมครับ ลมครับลมครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดูปิวครับแม่งมาอีกแล้ว วู้มาตายทุกมือ นี่ครับ แม่งคนแหงเลยเว้ยลมก็ได้ ลองลองขยายก่อนนะ ดู มาแล้วครับฝนลงเม็ด ลงเม็ดมาแล้วครับ ดูครับดูต้นสะเดาครับ ดูครับต้นมะขาม อืมอืม ดูครับ อืม ตะกี้รถไอติมก็ชนกันนะครับ ขายชนกันนะครับ <laughs> ขายชนกันสองรอบแล้วครับ ลุงคนลุงลุงมาประจำนี่ก็นอนเปลเลยครับฝนตกพอดี นี่ครับลม ลมกำลังมาแล้ว ดูครับ แต่นี่ดีครับตัดออกไป ดูครับ ความแรงของลมครับ นู่นครับ ฝนมาแล้วครับ เอาพอแล้วครับ ไปเก็บผ้าก่อน <laughs>